พามาเบิ่งบรรยากาศ ตะเว็นตกน้ำครับ พระอาทิตย์ตกดินเนาะ เฮาเว้าผิด ตะเว็นตกน้ำทะเลเนาะครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจาก 17:40 กว่านาทีแล้วนะครับเนาะเกือบ 4-6 โมงแลงแล้ว เป็นวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้วันหยุดพักผ่อนของพี่น้องชาวแรงงานเฮา ก็มานั่งเล่นมาเที่ยวครับ ตามชายหาดตามทะเลล่ะ มาสูดบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเอาบรรยากาศ เติมพลังแรงกายเติมพลังแรงใจให้กับชีวิต เก็บแรงไว้สู่งานในมื้อต่อๆไปครับ พู้นล่ะครับพี่น้องมองเห็นอยู่ไกลๆพู้น ท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือ ขนส่งสินค้า ท่าเรือ ท่องเที่ยวเนาะ นี่แหละครับชีวิตชาวแรงงานเนาะพอได้มีวันพักผ่อนวันหยุด เอาพลังกายพลังใจมาชลบุรีก็ต้องมาอยู่ นำทะเลนี่แหละครับอยู่ใกล้ทะเลก็มาเที่ยวทะเล ฟังเสียงคลื่นเบิ่งหาดทรายสีขาวๆพี่น้องนี่นะครับ หาดทรายใสน้ำสวย มาเที่ยวมาพักผ่อนกันได้ น้ำใสดีครับมื้อนี้ คลื่นก็ถือว่าบ่แรงเนาะ กำลังงามครับพี่น้องเป็นตาเบิ่ง บ่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนครับพี่น้องเลยบ่ได้ลงเล่นน้ำทะเล พอเล่นพอเบิ่งอยู่ ก็ถือว่าสวยงามดี ก็บ่แม่นหาดใหญ่หาด สวยงามปานใดนะครับเป็นหาด ไทบ้านพื้นที่ไทบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะชาวเรือชาวประมงเพิ่น ไปออกทำมาหากินมีเรือประมงจอดพักผ่อนอยู่ เพิ่นก็บ่ทันได้ออกไปเนาะครับน่าจะเป็นตอนมืดๆจักหน่อยพู้นล่ะครับเพิ่นค่อยสิออกไปทำมาหากินเนาะออกไปหาจับสัตว์ออกไปหาจับน้ำ <laughs> สัตว์น้ำทะเลเนาะ นี่คือบรรยากาศครับผม ชายทะเลบางละมุงเนาะ ทางนั้นเห็นตึกสูงๆใหญ่ๆก็เป็นพัทยาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ไปเที่ยวพักผ่อน ไปเที่ยวไสกันแน่เนาะ ผู้ใดไปเที่ยวไสก็ขอให้มีความสุขนะครับเด้อพี่น้องชาวแรงงานอีสานบ้านเฮา วันหยุดพักผ่อน นั่งพักผ่อน หรือว่าไปเที่ยวก็ขอให้มีแต่ความสุขครับพรุ่งนี้มื้ออื่นเป็นวันจันทร์ เป็นวันทำงาน ก็เดินทางไปสู่งานสู่การกันต่อครับ หาเงินมาใช้ในชีวิต หาเงินมาใช้สำหรับครอบครัวของเรานะครับเนาะ